มาสนับสนุนช่วยบรรยายนะครับท่านหลักสมหมายนะครับจากสอ
เอาเนี่ยมันก็แตกเบิดตัวมันยังเดีย โอ้ย บ่ได้ฝ่ามึงก็มาดไหม
ลำทะเมนชัยของเรานะครับ
มันสิแต ก
ซึ่งท่านเป็น
มึงก็มา
บรรยายให้ความเข้าใจนะครับกับการกีฬาของเราตลอดนะครับต้องกราบขอขอบคุณไว้อย่างสูงด้วยนะครับ
มาแล้ว
ขอบคุณครับชมกันจดจ่อเลยนะครับเอามาดูบรรยากาศนะครับสนามที่หนึ่งลงทำการแข่งขันเรียบร้อยโดนลำบัวแดงอยู่ด้านทิศเหนือ บุกจากขวาไปซ้าย ส่วน
ไป
ด้านทิศใต้บุกจากซ้ายไปขวา วนเปลี่ยนวนเปลี่ยนเสื้อใกล้เคียงกันแล้วกัน เสียงนกหวีดแต่ละสนามก็นักกีฬาก็ฟังให้ดีนะครับ ว่า เป็นเสียงนกหวีดบนเรือบอลหรือ
ฟิล์ม
อยู่ในสนามเรา
ไทย
เอาเจ้าที่สกอร์บอร์ดไฟฟ้า
ฉีกด้วย
ทำหน้าที่ด้วย
ได้ได้ไปเร็ว
ดูแรกแล้วครับไปแล้วครับสี่เหลี่ยมยิง แบ็คครับโดนลำแดงเก็บบอลได้กวาดบอลไปให้เพื่อนหมายเลขเก้าโอ้สกัดทิ้งนะครับ
วันโค้งอ่ะ
สี่เหลี่ยมหันหน้าไปไหนไปทางนั้นครับ ขอลูกบอลอันดับแรกครับ มาชมมาเชียร์กันได้ครับลูกหลานเยาวชน หมู่บ้านของเรานะครับ อยู่ในเขตตำบลช่องแมว
นั่นนั่นใส่สนับ
ผมมา ทำหน้าที่ผู้บรรยายสองปี เช้า
ไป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 
เลยครับต้องขอบคุณทางสำนักงานเทศบาลเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรตินะครับ
เร็วกว่าเร็วกว่าไกลเดี๋ยวไป
แล้วก็ น้อง
แทงมันสวย
ใหม่
ยิง
ก็มาอยู่ใน อนาคตนะครับ โอ้โห ผมเชื่อนะ จังหวะแรกครับทักทาย
จะได้เร็ว
ลูกต่อหลังไปครับ
ดูดูบอลเราพี่แก
เจ็บหรือเปล่าครับ โอ้
ช่วงนี้สี่เหลี่ยมกำลังบุกหนักนะครับ
ดีดี
ได้แล้ว
มีตัวผู้เล่น
บอกบอกเลยระบบสามเหลี่ยมวิเกียรติเขาเจาะเรายาก
เจ็บโอ้จะโดนบอลครับเดี๋ยวกรรมการดูนิดนึงจะปฐมพยาบาลหรือไม่
มีแต่ยิงไกลอย่างเดียว ระบบสามเหลี่ยมเป็นระบบบอลรอง บอลเราเป็นรองเราต้องเล่นสามเหลี่ยม แต่ว่าจะต้องมีหน้าคนเดียวที่ที่เล่นเร็วและคมเหมือนในนั้น
เรียกทีมปฐมพยาบาลครับ ดูแลนักกีฬา
ที่จะเล่นสามเหลี่ยมได้นะ ต้องมีหน้า
เดี๋ยวสด โอ้หายแล้วครับ
น้อยเขา
ไม่
ต้องใส่ทุกคน
โอ้
เขาบังคับใส่ถ้าไม่ใส่ไม่เล่น
อยากหิ้วกระเป๋ามากครับคุณหมออยากทำงาน
ยืม ยืม
ขอบคุณคุณหมออย่างสูง
ยืมพี่เขาเอา
เปิดเล่นมาครับโดนลำแดงออกมาทางขวาแปดโอ้ไม่ทันแล้วครับวันนี้
ออกออกกรรมการเร็วออกกรรมการเร็ว
ตันยากไง
เป็นลูกทุ่มเข้ามาเพียงสิบนาทีเท่านั้นครับ ใครได้สกอร์ก่อนโอกาสชนะสูง โดนลำแดงมาตั้งแต่ปีกบอล ต่อในหลังเพื่อนเปิดขึ้นมา ไม่มีใครทีเดียวสาดไปหมายเลขหก หมายเลขสี่เข้าไป ลากไปแล้วผ่านแดนหลังครับ เก็บบอลเดินหนี ให้หมายเลขแปดดูทวง การที่ตลอดยกให้เพื่อนด้วยครับ ยังอยู่ในแดนของโดนลำแดงอยู่ครับเขตอันตราย ไหลมาครับโต้กลับมาโอ้ระวังหมานะเข้าไป ยิงขึ้นไปครับสี่เหลี่ยม โดนลังบอลแดงยิงไกลลูกนี้โอ้โห
โอ้ ดู
ผู้สาวตูในถนัดซ้ายเตะออกมาผู้สาวตูสี่เหลี่ยม ให้มาด้านหลังของนนท์บัวแดง ไหลมาเพื่อนตำแหน่งที่วางแล้วจังหวะ แหมนิดเดียวครับ
ม่อนหลังลูกม่อน
ลูกโด่งไป
เสียดายครับ
ม่อนมันขึ้นสูงว่ะ
มีจังหวะพลิกแล้วยิง ได้ลูกคนเดินครับเปิดไปด้วยซ้ายผู้สาตูปาดไว้ แล้วเตะยาวขึ้นมา แกนหลังของนนท์บัวแดงหมุนมาใหม่ครับ ให้เพื่อนกลาง จังหวะเร็วมาก ชิงไหวชิงพริบกัน
ไม่ผ่านในหรอกในมันเล่นกลางมันเล่นหลังแม่น
เป็นลูกทุ่มของนนท์บัวแดงครับ
เห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ลูกบอลอะไรไปทางไหนหมดเนาะโต๊ะกรรมการกลางเรามี
เล่นหลังแม่น
ลูกฟุตบอลอะไรแล้ว
แต่วันนี้ไม่ยอมขึ้นสูงไม่กล้า
กรรมการที่ดูแลลูกบอลนะครับเอาลูกสำรองไปเตรียมไว้ข้างๆสนามด้วยครับ
แต่เมื่อวานมันขึ้นสูงได้นะพอขึ้นสูงปุ๊บเราเกมเชื่อมได้เลย
ขอบคุณเจ้าหน้าที่สาวสวยนะครับ
แต่วันนี้ไม่กล้าขึ้นสูง
ทุ่มเข้าไปครับเราแม่ด้วยแม่
เออ
ปาดออกไปสี่เหลี่ยมตรงนี้ ผ่าน สี่เหลี่ยมยิงไกลลูกนี้แม่ติดหัวครับ
โอ้
ผู้สาวตัวเซ็ตครับนอกกรอบเตะทิ้งไปครับเพื่อนเพื่อน
โอ้โห
ไม่ดูกับตัวครับทุกนี้ โอ้โหผ่านมา หมายเลขหกไปนะครับสี่เหลี่ยมลากออกไปอีกรอให้เพื่อน ยังไงทีนี้ครับความโดนแซะออกมาได้ครับ อย่าครับครับสี่เหลี่ยม ไปลุ้นหน้าประตูโดนแดนหลังของโดนแดงจังหวะที่สองยาวมานะครับ
อ่ะทิ้งไป
ถูกเสือไม่ได้นะครับเสือโต้กลับ สี่เหลี่ยมส่งยาวไปโดนลุกมาครับเราแรง หมายเลขสองลงไปโอ้เสื้อ สีโทนใกล้เคียงกันครับ มีนักกีฬาทิ้งตัวลงครับกลางสนาม
ครับ
อาจจะเจ็บหรือไม่ครับ
มี นักกีฬา
เดี๋ยวกรรมการดูนักกีฬาทั้งคู่
เจ็บหรือไม่ ครับก็ช่วงนี้ก็ ศูนย์ศูนย์อยู่นะครับศูนย์ศูนย์อยู่ ซึ่งทาง สี่เหลี่ยมนะครับ ก็กำลัง บุกนะครับ ตอนนี้ลูกโยนไปที่ประตู ของ
ไกลไกลปีก
นนรังปอแดงนะครับลูกออกไปด้านข้างนะครับ โยนลูกเข้ามานะครับกลางสนาม
ดีไกลไป
ก็ยังศูนย์ศูนย์อยู่นะครับศูนย์ศูนย์อยู่เป็นครึ่ง เป็นครึ่งแรกนะครับระหว่าง
มันขึ้นสูงอ่ะ
สี่เหลี่ยมกับ
ตำแหน่งไม่อยู่
นนรังปอแดงนะครับ
ไปฝั่งนู้นแล้วม่อนอ่ะ ม่อนม่อนลงมาตำแหน่งเดิม
ในส่วนสนามวอลเลย์บอลก็มีการแข่งขันกันแล้วครับไปชมไปเชียร์กันได้วอลเลย์บอลหญิง
นี่ไกลบอกไปเองบอกไปเอง
ในอนาคตอาจจะเป็นทีมชาติ ก็ได้ครับในวันข้างหน้า
หลังไม่ต้องเติมสูงรักษาโซนรักษาพื้นที่ไว้
มี เกมฟุตบอลในสนามครับ โดนลำบอลแดง ตั้งรับตั้งโซน
เขาเล่นบอล
เกมบุกของสี่เหลี่ยมขึ้น ผ่านออกไปครับ
กลางกลางกลาง
คู่ต่อไปครับเตรียมตัวให้พร้อมนะครับประชาชนชาย ทีม ของหารกับหนองจานอินกี นะครับ เอาชื่อเรียกสั้นๆไปแล้วกันชื่อหมู่บ้าน
มอนมอนมอนขึ้นไปมอนขึ้นไป
ยังไม่มีสกอร์เกิดขึ้นครับสำหรับคู่แรก
เยี่ยมกลางสนามนั่นแหละนั่นแหละ
คู่เปิดสนาม ยังศูนย์ศูนย์อยู่แต่เปอร์เซ็นต์การครอบครองบอลครับ
มอน
จากทีม วี เอ อาร์ เรา สี่เหลี่ยม มีสถิติการครองบอลมากกว่า พาเทเข้ามาแล้วครับลูกโด่งอ้าดูนี้ถ้าผู้ขาตุกหลงแม่ ตรงกรอบแน่ ยังโดนทำความไม่ทันครับเราออกข้างยอมเสีย
พี่น้องบอลมันปืนเหรอ
ลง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 
แข็งมัน
ออกหลัง
แข็งว่ะ
เห็นลูกก็เดินเลย
บอกแก้มต้องใส่ถุงมือ
โอ้วอลเลย์บอลก็สนุกสนานครับสีเขียวเขียวเลย
เออบอกแก้มมันถนัดมาหมักไข่ พี่นัทวะพี่นัทพี่นัท
คงจะเป็น
เร็วเร็วเร็ว
ส่งมาตูเตะยาวครับนี่ ก็ยังดูสวยงามครับทีมที่เล่นลงกว้างให้ ส่งมาหาหลุย วางบอลมาฝั่งขวาแม่ย้อนหลังเพื่อนนิดนึง กับทีมซ้ายพี่ขวาโดนแซะลูก ออกมาครับ ได้ลูกทุ่มบุกเข้าไปครับสี่เหลี่ยม ทำงานหนักครับ เพียงสิบนาทีเท่านั้น
ยังอยู่ในครึ่งแรกนะครับ
ขอบคุณที่ยังยั้งนะครับนักกีฬาครับมีน้ำใจนักกีฬาลูกห้าสิบห้าสิบข้ามลูกข้ามดอก ยั้ง เอาไปยังผู้สาประตูครับแม่เกือบพลาดแล้วกันลำแรง
เอาเมื่อกี้ผ่านนะเลยประตูเลย
วอลเลย์บอลก็กำลังแข่งขันกันอยู่นะครับ
บอลมันก็เด้ง
เสียงเชียร์กันสนุกสนานทีเดียว นะครับนี่ก็คืองานกีฬาประจำตำบลช่องแมวของเรา นะครับ
ผู้เล่น โดนลำบอลแดงก็ประกอบไปด้วยโดมชัยปี
ดีดี
ปีปีกอง
เราได้เราได้
คุณากร โอ้อ่านสุดเขียนสวยอ่านยากนะส
กลางกลาง
สกับมายา
นัดนัดดูบอลด้วย
อ่านที่ขอไป ธนกร
สวย
สำลิดธนากร แสนบัณฑิต
หลังเข้านะหลังเข้านะ
ภูสิทธิ์สุขสวน นักลินทร์วงศ์ชาลี สยามต้องยืนยาวหมดเวลาการแข่งขันนะครับในสนามแรกสิบนาทีแรก
หญิงนะครับ ที่คู่กำลังแข่งขันอยู่ก็คือโรงเรียนบ้านดงหลกและโรงเรียนบ้านหนองจานใต้นะครับคู่นี้กำลังแข่งขันอยู่แล้วก็ โรงเรียนบ้านหนองจานนะครับ บ้านหนองจาน และ วัดจันทนารามนะครับโรงเรียนวัดจันทนารามก็กำลังแข่งขันอยู่นะครับสำหรับคู่สายเอนะครับสายเอบ้านสี่เหลี่ยมกับบ้านหนองมะเขือนะครับ ทาง สี่เหลี่ยมนะครับแจ้งมา ไม่ส่งนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ในเมื่อทางสี่เหลี่ยมไม่ส่งนักกีฬาแข่งขันเข้ามา ในคู่นี้ก็เป็นว่า โรงเรียนบ้านหนองมะเขือนะครับก็เป็นผู้ชนะไปนะครับชนะฟาวไปนะครับจะได้ไปจับคู่แข่งขันในรอบต่อไปนะครับสำหรับ สำหรับบ้านช่องแมวโรงเรียนเป็นคู่ต่อไปก็คือ คู่ที่สี่สายบีนะครับสายบีก็เป็นโรงเรียนบ้านช่องแมว กับโรงเรียนมาป่าแดงนะครับซึ่งเป็นรุ่นสิบสองปีหญิงนะครับ ก็ให้เตรียมตัวเลยนะครับเพราะว่า ทาง สี่เหลี่ยมไม่ส่งหนองมะเขือชนะไปก็ เลื่อนมาเป็นคู่ของโรงเรียนบ้านช่องแมวและก็โรงเรียนบ้านมาป่าแดงครับ
ครับสำหรับสนามที่สองก็คงจะคู่ทำการแข่งขันนะครับเรียบร้อยแล้วตามประชาสัมพันธ์ มาดูเกมสนามที่หนึ่งครับในครึ่งเวลาหลังยังไม่มีสกอร์สกอร์บอร์ดไฟฟ้าไม่ได้ทำงาน อย่างศูนย์ศูนย์นะครับโบราณโบแดงไปอยู่ในด้านทิศใต้ สี่เหลี่ยมไปอยู่ด้านทิศเหนือ ทางลงมาจะมีถนนนะครับเอาละครับสี่เหลี่ยมพุ่งเข้ามาครับ ยิงไกลเลยนะติดบล็อกครับตรงนี้ ออกข้างไปเป็นลูกทุ่มหนุนเครื่องเข้ามาครับ จากสี่เหลี่ยม ลูกบอลเข้าในสนามสองลูก
ครับเป็น ช่วงที่สองนะครับ
ถูกมาแล้วครับแม่โดนมงหนุนออกไปครับ ลูกทุ่มอีกครั้งหนึ่งสี่เหลี่ยม เห็นแต่ลูกเป็นกระทิงแดง ถูกไกลให้เพื่อนแม่ผู้สาวตัวอารู้ ปัดออกไป ขวาทิ้งลูกนี้โอ้โหข้ามถนนไปเลยครับ ขอบคุณรปภ ที่อยู่ ที่ถนนนะครับเก็บลูกฟุตบอลได้ด้วย เอาลูกบอลลายไปครับแม่สาดยาวเลย
ก็ยังเป็นศูนย์ศูนย์อยู่นะครับระหว่างโนนรังปอแดงกับสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นครึ่งที่สองนะครับเป็นครึ่งที่สองนะครับของคู่แรกของสนาม ที่หนึ่งนะครับ
ยิ้มยิ้มยิ้มตามตัวหนึ่งตามตัวหนึ่งตามไว้
เขาจับเสือเลยเขาย่างใกล้ๆไหม
ยืนชิดเลยยืนชิดเลย
ลูกมาตั้งในหน้าประตูโดนลำแดงครับ
พี่แต้มพี่แต้ม
ดูสาวตู
นี่นี่นี่เบอร์หกลงไปแล้วนี่เบอร์หกลงไปแล้ว
มองดูเพื่อนนะครับ ไม่เตะครับให้เพื่อน แต่หลังตัวขึ้นไปครับไม่พุ่งนะติดหัวผู้เล่นของสี่เหลี่ยมครับมองข้างไป ลูกทุ่มบุกมา ให้เพื่อนไกลๆและสิบไปไต่เพื่อนตรงนี้
เอาเราได้เราได้
ออกเลย หมายเลขสี่ของสี่เหลี่ยมทุ่มมาให้หมายเลขสองสัญญาณ ลูกวิญญาณบอกทุ่มพี่เปลี่ยนข้างทุ่ม เป็นลูกในเปลี่ยนของโดนลำแดงนะครับ ทุ่มไล่เข้าไป แดนหลังของสี่เหลี่ยม
ไกลขึ้นไปไกลขึ้นไป
จับแม่เพื่อนได้มาครับไปเองครับลงหนึ่งลงสอง แม่ตัวไม่ทันครับหมายเลขสิบของโดนลำแดงขึ้นมา
ดี ดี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 
สไลด์โอ้โห เดี๋ยว ถึงเป็นแถวครับหมายเลขสิบสี่เหลี่ยมยิงแค่นี้
นัดไปนัดไป
สามแรกของครึ่งเวลาหลังของผู้สามตูสี่เหลี่ยม
นี่ เอาเราได้
เป็นลูกตั้งบอลออกไปครับ
พี่แต้มแต้มไปเล่นแต้มไปเล่นไปเล่น
สิบนาทีเท่านั้นครับ การเสมอกันนะครับคะแนนไปคนละหนึ่งคะแนน
จี้หลังเขาตัวหนึ่งจี้หลังเขาตัวหนึ่ง ยืนใกล้ๆเขาตัวหนึ่งนั่นแหละเบอร์แปด นั่นแหละ ไหน
เป็นลูกทุ่มบุกครับ
ไหน
ของสี่เหลี่ยม เสียไก่ทำเสื้อมาสุดยอดเลยเสียไก่ลายมันเสียไก่ ตัดไปไม้เก็บตูดแย่งอยู่หมายเลขเก้าของเราแดงปั๊มบอลนะ
กด
ออกลูกยิงขึ้นนี่ติดบล็อกครับ เป็นจังหวะยกซ้ายยกขวายิงซ้ายแม่
กด
จังหวะที่สอง
เดเดเด
ตรงกรอบครับ กองเชียร์ลุ้นเหลือเกินนะนั่งไม่ติดเก้าอี้เลย
หลังลงหลังลง
ไปชมไปเชียร์กันครับทั้งวันวันนี้ครับ มีทั้งหมดหกคู่ด้วยกัน นะครับ ประชาชนชายก็เป็นเยาวชนในหมู่บ้านของเราเนี่ยแหละครับ ไปครับไปครับ เกมบุกของโนราบัวแดงบ้าง ไปไม่ได้ครับกลับหลังมาถึงผู้สาวตู
เทียมเทียมเทียมตัวนี้เทียม
เปิดให้เพื่อนครับที่ว่าเพื่อนจับไม่ได้โดนลำบัวแดงยังได้อยู่ ออกไปครับฝั่งซ้ายให้แดนกลางแดนกลางจังหวะสุดท้ายครับ หาช่องจะสับไกลไม่ทันแล้วครับ มาตั้งไปไว้สิบห้า ไหลไปเพื่อนครับที่ว่าที่สิบจังหวะสุดท้ายไหลไปเพื่อนฝั่งซ้าย จากหนึ่งเกมติดหน้าประตู ยิงแค่นี้ ติด
ออกแล้วออกแล้ว
สาธุเอาออกไปแล้ว ตรงนี้ออกหลังไปก่อน มีสกอร์ทั้งสองทีม นะครับ มานั่งสำรองถ้าเปลี่ยนก็บอกกรรมการด้วย เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเลยนะครับ
ไอ้
ตัวที่เปลี่ยนไม่สามารถลงมาเล่นได้อีก
ไหนไหน ไหนมาเล่นปีกให้มอนไปเล่นแบ็คคุยกันให้มอนไปเล่นแบ็ค
ลงมาลูกนี้ครับ สี่เหลี่ยมมาใหม่ครับโดยหมายเลขแปดหลบซ้ายหลบขวา
ไหนนี่มันเล่นปีกคล่องกว่า
แต่หลังโดนลำแรงใส่ไปมาสิบห้า เพื่อนเอาบอลลงสวยงามครับหมายเลขแปด ปีซ้ายปีขวาไม่มีช่องไปในกลางให้เพื่อน สิบห้าปล่อยให้ยี่สิบยี่สิบลากไปแม่จังหวะสุดท้ายไม่ได้ยิง ทำไปดีครับ สี่เหลี่ยมโต้กลับครับ โดนแซ่ออกครับ ดูทุ่มของสี่เหลี่ยม ดูหมายเลขเจ็ด ทุ่มไปเพื่อนครับ มาลุ้นกันหน้าประตูแดงนะจับบอลได้ด้วย
เอาแล้วไปแล้วนัด นัดว่าไง
พลิกขึ้นมาพลิกจังหวะสุดท้ายจังหวะสุดท้าย
อย่าล็อกแล้วก็กด
ยิง ตัวหมายเลขเจ็ดของ สี่เหลี่ยมครับ เอาลูกลูกลงไปถูกตาข่าย ของทีมบอลแดงจนได้ครับบอลเลื่อนไปกลางสนามครับ
เฮ้ย นัดนัด นัด
หนึ่งประตูต่อศูนย์
นัด นัด นัด
สี่เหลี่ยมขึ้นนำ
แผนเดิมสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมแผนเดิม
ยังเริ่มกันใหม่ครับบอลแดงยังมีเวลาครับ
ตามคนไว้ตามคนไว้
ยิงได้สวยงามมากภาพ
ตามคนไว้เลยจี้ตัวตัว
ของวี อาร์ก็มี
ตามคนไว้ ไม่ต้องเติมสูงไม่ต้องเติมสูง ดีดี
ปั๊มบอลลูกนี้ครับ
ไหนไหน
เอามาอยู่ใกล้ๆเนี่ย
ไหน อ่า
มาอยู่ใกล้ๆเลยเนี่ย
มาเปิดเรื่องการแดนหลังของเราแดงลุ้นหน้าประตูของสี่เหลี่ยม
ดี
ไม่ได้ครับแต่จังหวะ เหลือไม่ผ่านครับ ยังพลิกได้ครับหมายเลขเจ็ด
ไก่โชว์ผิวเลยไก่
ปล่อยบอลให้เพื่อนวิ่งย้อนหลังนิดนึง
สวยไก่เยี่ยม
ถึงมาที่หนึ่งครับปล่อยไปให้เพื่อนลุ้น
มันมัน มันไว้
จังหวะสุดท้ายไม่ได้ยิง เราแดงสกัดเข้าไป
ตัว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 
รวดเร็วง่ายเลยจริงๆแม่พูดนะพูด พูดเลยครับ ขอลูกบอล ลูกเท้าเพื่อนเลย เป็นลูกฟรีคิกครับ
หน้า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 ที่หาพื้นที่ เยี่ยมเยี่ยม
เรือเข้ามาเล่น